คันนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยส่วนลดถึง 30,000 บาทสำหรับ Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น J พัดเกียร์ธรรมดารถปี 2017 ราคา 329,000 บาท ผ่อนเพียง 5,700 บาทเท่านั้น คันนี้เป็นรถสีขาวเดิมโรงงาน ไฟหน้าฮาโลเจนกระจังหน้าโครเมียม สวยๆ แบบนี้เลยครับ ภายในมาโทนด้วยสีดำด้านข้างเป็นระบบไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้า แอร์แบ็ก3ตัว เครื่องเสียงเดิมโรงงาน เกียร์ manual 5 สปีด มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้แล้วเรียบร้อย เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้ครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้า เครื่องสวยเดิมคันหน้าเดิมคันนี้มาพร้อมระบบเบรก ABS สำหรับคันนี้เป็นรถ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 รุ่น J พัดเกียร์ธรรมดารถปี 2017 คันนี้ผมเปิดราคาเพียง 329,000 บาท ค่างวดเพียง 5,700 บาท ผ่อน 8-14 งวดตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญา ฟรีค่าจัดส่งทำสัญญาทั่วไทยจะส่งรถให้ทั่วประเทศลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0812386699 ครับ